สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาเพิ่ม follow Instagram นะคะ จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะคะ Instagram ต้องไม่ใช่ private นะคะ ที่ไม่ใช่ล็อกแบบล็อกนะคะ ต้องเป็นแบบสาธารณะเท่านั้นนะคะ ถึงจะทำได้ อ่ะ ให้ทุกคนนะคะ เปิดแท็บใหม่นะคะ จากนั้นให้พิมพ์คำว่า kmm-th ตามนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้คลิกลิงก์แรกเลยค่ะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ สามารถเข้าใช้งานได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ สามารถสมัครสมาชิกได้ตามนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกนะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะ ง่ายๆเลย แค่มีชื่อผู้ใช้งานนะคะ จะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลนะคะ สามารถใช้เป็นอีเมลจริงก็ได้นะคะ หรืออีเมลอีเมลปลอมก็ได้นะคะ ขอแค่มีที่อยู่อีเมลก็พอนะคะ จากนั้นให้สร้างรหัสผ่านค่ะ แล้วก็ติ๊กสองช่องนี้นะคะ อ่ะ เมื่อทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ก็กดสมัครสมาชิกใช้งานได้เลยนะคะ เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะคะ อ่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้านี้หน้าแรกนะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มผู้ติดตามของ Instagram นะคะ ก็เลือกที่ Instagram ได้เลยนะคะ อ่ะ จากนั้นก็เลือกบริการที่ต้องการเลยค่ะ อ่า อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กลับมา copy ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ ขออภัยค่ะ copy นะคะ แล้วก็นำลิงก์มาวางได้เลยค่ะ จากนั้นให้เลือกปริมาณที่ต้องการนะคะ เอาสักหนึ่งร้อยก็พอนะคะ อ่ะ ค่าบริการก็ค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะคะ อยู่ที่สามบาทกว่าๆนะคะ จากนั้นให้กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ อ่ะ เมื่อทุกคนสั่งซื้อแล้วนะคะ แถบจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ แถบสีเขียวๆแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานะคะสำเร็จแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดมันไม่สำเร็จมันจะขึ้นเป็นแถบสีแดงๆมาให้นะคะ อ่า สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการที่จะเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ มาที่เติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ จะมีทั้งหมด หก ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ โอนเงินแนบสลิป True Money Wallet อั่งเปา Wallet Crypto แล้วก็ Perfect Money นะคะ แต่ละขั้นตอนนะคะจะไม่แต่ละช่องทางนะคะ จะมีขั้นตอนที่การเติมเงินไม่เหมือนกันนะคะ แต่สามารถเติมเงินได้ตั้งแต่ ยี่สิบ บาทขึ้นไปเลยนะคะ อ่าเรามาดูที่บริการทั้งหมดของเราดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ บริการทั้งหมดของเราก็จะมีทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram Twitter Telegram นะคะ แล้วก็ของ Google นะคะ จะมีให้หมดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็แค่คลิกไปที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วก็กดตรงลูกตาตรงนี้นะคะ ก็สาและก็สามารถสร้างคำสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อของเราดีกว่าค่ะ ประวัติการสั่งซื้อของเรานะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างรอดำเนินการนะคะ อ่าสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาหรือพบปัญหาเกี่ยวกับของเว็บไซต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเติมเงินแล้วเงินยังไม่เข้าหรือต้องการที่จะเร่งออเดอร์นะคะ สามารถมาติดต่อแอดมินได้ทั้งหมดสองช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีทางตัวช่วยเหลือนะคะกับทาง LINE นะคะอ่าเรามาดูที่ทาง LINE ก่อนค่ะ สามารถแอดตาม ไอ ดี นี้ได้เลยนะคะ @kmm-th นะคะ อย่าลืมว่ามีแอดนำหน้านะคะ หรือถ้าหาค้นหาทาง ไอ ดี แล้วมันไม่เจอนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็จะมี คิว อาร์ code แบบนี้ขึ้นมาให้นะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ code เข้าไปได้นะคะ อ่ามาดูอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทางตัวช่วยเหลือนะคะ
They're coming straight at you.
อ่าทางตัวช่วยเหลือนะคะ ก็เหมือนกันค่ะสำหรับใครที่ต้องการที่จะเร่งออเดอร์นะคะ หรือต้องการชำระเงินแล้วเงินไม่แบบยังไม่เข้านะคะ ก็สามารถที่จะมาทำแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดส่งตัวได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูที่การแนะนำเพื่อนนะคะอ่ะการแนะนำเพื่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่มีเพื่อนเยอะๆนะคะ การแนะนำเพื่อนเป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่ใช้เว็บไซต์ของเรานะคะ อัตราจ่ายอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจำนวน หนึ่งร้อย บาทค่ะ ก็ง่ายๆเลยแค่ทุกคนนะคะ copy link ตรงนี้ของตัวเองนะคะ แล้วส่งให้เพื่อนๆของตัวเองนะคะ ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นมาแบบนี้เลยนะคะอ่าและตอนนี้นะคะทางเว็บไซต์นะคะ ก็มีแอปพลิเคชันทำให้ทุกคนได้ดาวน์โหลดกันแล้วนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะคะ ตอนนี้ดาวน์โหลดฟรีนะคะ สามารถใช้ผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาสอนใช้โปรแกรมผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะอ่ะและนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH นะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะเอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรากลับไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้ผู้ติดตามเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่าตอนนี้ที่หนึ่ง follower นะคะอ่าให้รีรอบหนึ่งนะคะอ่ะตอนนี้ตอนนี้นะคะ ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคำสั่งซื้อของเรานั้นสำเร็จแล้วนะคะ แถมมีแถมให้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ